สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มค่ะทุกคน แดดยังแจ่มอยู่นะคะ แต่ว่าข้างนอกน่ะมีลมนะคะ อากาศก็หนาวนะคะ เวลามีลมแฮงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาดามบ้านนอกอยากจะกล่าวคำขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ แล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถึงให้กำลังใจถึงติชมแล้วก็แนะนำนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์นะคะบ่ว่าสิในด้านลบในด้านดีนะคะ มาดามบ้านนอกซาบซึ้งนะคะ ที่ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ที่ทุกคนแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ คลิปทุกคลิปที่มาดามบ้านนอกปล่อยออกมา ได้รับแรงกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลามนะคะ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นคุณมากๆนะคะ มาดามบ้านนอกซาบซึ้งใจหลายนะคะทุกคน มื้อนี้มาดามบ้านนอกมีตับหวานนะคะทุกคน <laughs> ตับงัวอ่อนนะคะ เดี๋ยวคุยกับพี่น้องก่อนนะคะ แล้วมาดามบ้านนอกนะสิจุตับกินโชว์นะคะทุกคน <laughs> เรามาคุยกันต่อนะคะทุกคน คลิปที่แล้วนะคะ ที่ข่อยเว้าเรื่องพ่อใหญ่นะเลาเศร้า เพราะว่าเลาย้านข่อยหนีจากเลานะคะ เลาน่ะรู้สึกผิดที่ทุกสิ่งทุกอย่างข่อยเป็นคนรับผิดชอบนะคะ สาเหตุก็มาจากเรื่องที่เลาน่ะสั่งไม้มาแล้วบ่ปรึกษาข่อยนะคะ แล้วข่อยก็เลยต้องเอาเงินเก็บออกมาจ่ายจนเงินเบิดนะคะ แล้วทีนี้ข่อยก็ได้ยืมเงินนำหมู่นะคะ เลาก็เลยเศร้าใจนะคะ เพราะว่าเลาน่ะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เลาทำน่ะเป็นความผิดของเลานะคะ <laughs> แล้วมื้อเช้านี้เลาก็ได้รับโทรศัพท์จากหมู่เลานะคะ เขาบอกเลาว่ามีงานให้เลาเฮ็ดนะคะทุกคน เป็นงานตัดหญ้าค่ะ เขาน่ะสิจ้างเลามื้อละหกชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงละร้อยห้าสิบค่ะทุกคน <laughs> เลาก็เลยดีใจนะคะ ที่สิได้มีรายได้เข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ พอเราได้งานแล้วนะเราก็ยิ้มออกนะคะเราฟ้าวนะมาเว้าให้ข้อยฟังเลยว่าอ่าฉันได้งานทำแล้วต่อไปนี้เงินที่ฉันน่ะรับจ้างได้ฉันน่ะสิเอามาใช้หนี้ให้เธอให้หมู่เธอว่าซั่นค่ะทุกคนข้อยก็เลยว่าเออให้เจ้าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เจ้ามีเงินในมือซะก่อนจั่งค่อยว่าข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่เฮ็ดให้เลาเซาเศร้าแล้วก็เฮ็ดให้เลาน่ะมีแนวเฮ็ดนะคะเลาจั่งค่อยอ่าบ่คิดมากนะคะอ่า สองสามมื้อหว่างหนึ่งหั้นน่ะเลาก็ทรงซึมเศร้านะคะข้อยก็คิดนำเลาอยู่นะคะข้อยถึงแม้ว่าข้อยจะปลอบใจเลาแต่ว่าเลาน่ะเป็นผู้เฒ่าอายุหลายเลาก็น้อยใจนะคะเลาก็อดคิดบ่ได้เพราะว่าเลาเห็นข้อยน่ะอ่าคุยกับทางบ้านบ่อยแล้วก็ทรงซีเรียสเลาก็เลยคิดว่าอ่าข้อยน่ะสิหนีจากเลานะคะ <laughs> แล้วข้อยมีอีกเรื่องหนึ่งที่สิเว้าให้ทุกคนฟังนะคะเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาอยากกินน้ำสตรอเบอรี่นะคะเลาเลยบอกข้อยว่าอ่าเธอลงไปผสมน้ำสตรอเบอรี่มาให้ฉันจักแก้วแหน่ว่าซั่นค่ะข้อยก็เทิงอยากนอนเทิงเมื่อยนะคะข้อยก็เลยลงมาผสมให้เลาบัดนี้ขวดน้ำสตรอเบอรี่กับขวดน้ำปลาตาหอยเพิ่นอยู่ใกล้กันนะคะอันนี้คือน้ำสตรอเบอรี่นะคะทุกคนแล้วอันนี้ก็คืออันขวดน้ำน้ำปลาตาหอยนะคะข้อยก็เลยเอาแก้วนะมาใส่น้ำปลาแล้วเอาน้ำผสมให้เลานะคะพอข้อยเอาขึ้นไปเทิงเรือนเลาเลยว่าเธอเอาหยังมาให้ฉันคือเหม็นคักเหม็นแน่แท้ฉันบอกให้เธอผสมน้ำสตรอเบอรี่มาให้ฉันกินแล้วเธอผสมอีหยังนี่คือเหม็นคือเหี่ยวแท้ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข้อยก็เลยว่าเหม็นอยู่ติฉันคือบ่ได้กินก็เลยว่าจั่งซี้นะคะแล้วว่ามาดมเบิ่งมาดมเบิ่งเหม็นคักเหม็นแน่อันเธอน่ะเอาน้ำซอสหอยมาให้ฉันกินเฮ็ดหยังว่าซั่นค่ะทุกคนพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาบ่กินน้ำปลานะคะเลาบ่กินปลาร้าแล้วเลาก็บ่กินปลานำนะคะเลาน่ะเคยแพ้ปลาแต่สมัยเลาเป็นเด็กน้อยนะคะต่อจากนั้นมาเลาก็เลยบ่กินปลาอีหยังที่เกี่ยวกับปลาเลาบ่กินจักอย่างนะคะทุกคนข้อยน่ะหัวขวัญจนว่าข้อยน้ำตาแตกเลยล่ะค่ะเมื่อคืนนี้เลาเลยว่าเธอรู้ว่าฉันน่ะบ่มักกินปลาแล้วเธอรู้ว่าฉันน่ะเหม็นกลิ่นปลาแล้วเธอน่ะก็ยังเอามาให้ฉันกินเธอต้องการที่สิเฮ็ดให้ฉันได้สมอเลติว่าซั่น <laughs> ข้อยเลยว่าอันนี้น่ะมันบ่แม่นปลาเด้มันเป็นหอยข้อยเลยว่าจั่งซี้นั่นล่ะฉันน่ะเหม็นหอยเอาไปไปไปเอาไปทิ่มเธอบายเธอจับน้ำปลาน้ำหอยแล้วน่ะเธอน่ะไปนอนอยู่คอกไก่พุ่นน่ะบ่ต้องมานอนนำฉันว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยไล่ข้อยไปนอนคอกไก่ไปนอนนำไก่ค่ะทุกคน <laughs> เออข้อยอยากหัว ค่ะก็เรื่องขำขันนะคะน้ำสตรอเบอรี่กับน้ำปลาตาหอยน่ะอยู่ใกล้กันนะคะ <laughs> พอตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาเลยเลยมาผสมเอาเองเลยค่ะแล้วบ่ใส่ข่อยเลยค่ะทุกคน <laughs> ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาที่ที่ข่อยนะสิทำอาหารเย็นแล้วล่ะค่ะอ่าตับนี่ข่อยนะสิเอามาย่างนะคะทุกคนเพราะว่าข่อยนะบ่ได้กินอ่าดิบมาโดนแล้วนะคะแล้วที่นี่มันก็บ่มีอ่าอ่าเพียบ่มีอ่าอ่าบีขมๆนะคะคันกินดิบมันจะต้องใส่บีขมๆนำนะคะทุกคนยังค่อยสิแซ่บข่อยก็เลยสิย่างนะคะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะคะที่ข่อยบอกว่าข่อยสิจูตับนะคะข่อยสิย่างมื้อแลงนะคะพ่อใหญ่เลาบ่กินตับดอกค่ะเลาบ่กินเครื่องในแต่ว่าเลากินตั้งแต่เนื้อแดงนะคะก็สิเป็นอาหารของข่อยคนเดียวล่ะค่ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจบคลิป มาดามบ้านนอกขออวยพรให้แฟนคลับทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ